วันนี้หลายๆคนนะคะที่เขาแบบรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยยังไม่มีความสุขยังไม่ประสบความสำเร็จปัญหาอย่างแรกของหลายๆคนเลยนะคะเกิดจากอะไรรู้ไหมคะเกิดจากตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่นะคะคนนี้หงก็เลยไปศึกษา study เกี่ยวกับ Maslow Hierarchy of Needs ก็คือเป็นความต้องการของมนุษย์ห้าอย่างนะคะวันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากได้อะไรเราถึงจะรู้ว่าเรามาถูกทางหรือยังไปคว้าในสิ่งที่เราได้รับหรือยังนะคะอย่างแรกเลยค่ะก็เป็นเรื่องของความต้องการขั้นพื้นฐานนะคะก็คือเช่นอากาศอาหารปัจจัยสี่นะคะหรือว่าเป็นเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยแล้วคุณเชื่อไหมคะว่าในลายนิ้วมือของคนคนเราเนี่ยก็สามารถบอกได้นะว่าจริงๆแล้วชีวิตคุณต้องการอะไรมันเรียกว่า life purpose ผ่านผ่าน dermatoglyphic คือผ่านลายนิ้วมือถ้าวันนี้คุณรู้อ่ะคุณจะได้สิ่งที่คุณอยากได้หรือยังคุณก็จะมีความสุขแล้วก็แมทกับมันรู้สึกสมบูรณ์แบบกับสิ่งที่คุณอยากจะได้หรือคุณอยากจะไปคนส่วนใหญ่ที่ต้องการแค่นี้คือมีคำพูดประมาณว่าเวลาที่ลูกค้ามาสแกนลายนิ้วมือคงจะถามว่าวันนี้คุณลูกค้าอยากทราบเรื่องอะไรบ้างอยากได้เรื่องอะไรบ้างคะเขาก็จะแบบบอกว่าสมมติไม่อยากได้อะไรเลยยกเว้นแบบกินอิ่มนอนหลับก็พอนะคะแปลว่าอะไรคะแปลว่าเขาน่าจะมีแนวโน้มเป็นลายพวกลายอาร์คทั้งหลายค่ะกินอิ่มนอนหลับมีที่อยู่อาศัยมีอาหารให้กินมีอากาศมีบ้านที่อบอุ่นแค่นี้ขั้นพื้นฐานอ่ะเขาเติมเต็มกับชีวิตละแต่ทำไมบางคนอาจจะมีตรงนี้แล้วแต่ว่าอาจต้องการบางอย่างเพิ่มมากกว่าเดิมคืออยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานอยากเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอยากเป็นที่รักอยากเป็นที่ยอมรับของคนในวงการนั้นๆหรือว่าอยากจะเป็นที่รู้จักของคนภายนอกเป็นต้องการความรักอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของโซเชียลแล้วก็เรื่องของอีโก้ก็คือเรื่องของแบบความรักนะคะคนกลุ่มนี้ก็จะตรงกับลายนิ้วมือที่เป็นลายมัดหวายค่ะแล้วก็อีกลายหนึ่งที่ตรงนะคะคือลาย double loop คนกลุ่มนี้จะเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายยังไงก็ได้เพราะอะไรคะเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการเป็นที่รักไม่อยากจะทำให้คนที่อยู่ข้างๆเขาลำบากใจแล้วก็ดูเป็นคนอบอุ่นมากๆนะคะอันนี้สองอันนี้และอันสุดท้ายนะคะก็คือเป็นลายก้นหอยก็คืออยู่อันสุดท้ายนะคะส่วนใหญ่ลายก้นหอยเนี่ยจะมีเป้าหมายส่วนตัวที่แบบเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง creativity development การพัฒนาหรือว่าความคิดสร้างสรรค์นะคะเป็นในส่วนของ personal growth นะคะอันนี้เป็นลายเป็นลายก้นหอยเลยหรือเรียกว่าลาย self actualization ค่ะ self actualization คือว่าเป็นสิ่งที่แบบสูงสุดในชีวิตแล้วอะที่เราอยากได้ลายก้นหอยก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองบางคนก็บอกอยากมีรายได้ที่มากขึ้นอยากมีไลฟ์สไตล์แบบนี้อยากประสบความสำเร็จในด้านนี้อยากเป็น number one ในวงการนี้แต่มีท่านท่านหนึ่งที่เป็นหนึ่งในโมเดลของ KruHong เลยนะ KruHong บอกได้เลยค่ะว่าหลายๆคนน่าจะเคารพรักนะคะคือหงว่ายกตัวอย่างในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านเนี่ยเป็นคนที่แบบทำเพื่อประชาชนบางทีอ่ะการที่เราอยากได้อะไรสูงสุดในชีวิตอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องรายได้หรือว่าเรื่องเงินบางคนอาจจะต้องการทำอะไรดีๆเพื่อสังคมต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศของเราหรือว่าต้องการทำอะไรที่แบบทำให้แบบคุยกับบางคนแล้วเขาสามารถ transform ชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้มันอาจจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันก็ได้แล้วคุณเชื่อไหมเวลาที่หงสแกนลายนิ้วมือยังไม่ได้ดูลายนิ้วมือของลูกค้าด้วยซ้ำนะแต่พอเราถามไปว่าวันนี้คุณลูกค้าอยากได้อะไรแล้วพอเขาตอบมาหนึ่งในนี้นะอ๋อต้องการเรื่องความสัมพันธ์ค่ะอ่า มีแนวโน้มค่ะ มีลาย anal loop หรือว่าลาย double loop อ๋อไม่มีอะไรค่ะครูหงกินอิ่มนอนหลับก็พอแล้วค่ะ โอเค นั่นสงสัยน่าจะเป็นลาย arc หรือบางคนแบบผมอยากมีรายได้ร้อยล้าน ผมอยากเอาบริษัทผมเข้าตลาดหลักทรัพย์ หรืออยากทำ business startup ให้สำเร็จนะคะ นั่นเลยค่ะ ก้นหอยชัวร์นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะอยากเป็นโค้ชอะที่แบบอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนอะอันนี้รู้เลย personal growth นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของผลลัพธ์ส่วนบุคคลนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของลายก้นหอย พวกนี้มันสามารถบอกได้หมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือมันอยู่แค่ปลายนิ้วของคุณเท่านั้นเองความลับที่มันซ่อนอยู่ค่ะ